หรือฝ้าออกแล้วค่ะ ฝ้าที่มันผุเนาะไม้ผุฝ้าก็ผุรื้อออกแล้ว มุงสังกะสีเรียบร้อยแล้ว ตรงนั้นเป็นกระจกค่ะ ก็รื้อกระจกออกแล้วก็ ก่ออิฐเป็นอิฐบล็อกเนาะก่ออิฐบล็อกใส่ แล้วก็ก่อ รอบๆค่ะ งานเก็บค่ะคุณผู้ชม งานเก็บ ข้างล่างนี่เราก็ปูกระเบื้องไว้แล้วเนาะมัน ก็จะสกปรกนิดหน่อยแล้วก็ล้าง ทำความสะอาดเมื่อเสร็จแล้วค่ะ เสร็จงานค่ะ อันนี้ห้องฟอร์จุนเนาะห้องฟอร์จุนมุงหลังคาแล้วหรือฝ้าออกแล้วทีนี้ก็จะเป็นงานเก็บ ตุฝ้าค่ะคุณผู้ชม ติดเหล็กตุฝ้า เดินสายไฟ ค่ะ เป็น ห้องเก่าเนาะหรือรีโนเวททำ ใหม่เพิ่มเติม เอาเสาไม้ออกหล่อเสาใหม่ ก็ดูแน่นหนาขึ้นดูดีขึ้นค่ะ ดูดูแน่นหนาขึ้นดูดีขึ้น เปลี่ยนสังกะสีใหม่ เปลี่ยนสังกะสี อันเก่ามันเป็นสนิมเราก็รื้อออกเนาะทำทรงใหม่ ตอนนั้นมันเป็นทรงไทย อันนี้เขาเรียกทรงอะไรอะทรง อะไรอะ พูดไม่เป็นเนาะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นพวกไม้พวกสังกะสีที่รื้อออกค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ จะเอาไว้ ใช้ค่ะ มุงเพื่อเก็บ พวกขวดซอสขวดแชมพูขวดอะไรแบบ ขยะเนาะขยะที่รีเอ่อรีไซเคิลได้เราจะแยกขยะ ใส่ถุงดำไว้เอาไว้ขายแล้วก็เป็นของที่เรานานๆใช้ทีเราก็จะเอามา ไว้ที่โรงเก็บของ ค่ะ ด้านหน้าเป็นโรงรถเนาะเนี่ยค่ะ ด้านนี้ค่ะ หรือไม้หรืออะไรออกก็จะเป็นลักษณะนี้ ช่างก็ ไม่มาสองคนเนาะมาสองคนเขาไป เก็บมันตัดต้นมันปลูก เพื่อใช้แรงกันค่ะ เขาเอาแรงกันปลูกเอาแรงกันเก็บ ค่ะ ก็ด้านนี้ก็เป็นการ ช่างที่มาวันนี้ค่ะเนี่ยค่ะมาสองคน อันนี้เขาเรียกอะไรอะถักเหล็กเนาะเนี่ยค่ะ เอาไว้ใส่ โครงลงรถค่ะด้านบน เพราะว่าเสาสองต้นเนี่ย เอาออกเนาะเอาเสาสองต้นนี้ออก เอาไว้ นะคะสาม สี่ต้นเอาไว้สี่ต้นเนาะแล้วเราก็จะต่อเหล็กขึ้นข้างบน แล้วความห่างของเสาเนี่ยมันมันห่างกลัวมันยุบเนาะกลัวมันยุบมันหย่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เลยถักเหล็กแบบนี้เพื่อความแน่นหนานะคะ ถักเหล็ก นะคะ เย็นแล้วค่ะคุณผู้ชมยามเย็นมารีวิวยามเย็น กลางวันก็ร้อนค่ะ เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้ช่างหนึ่งคนที่ เขา ประกอบเหล็กเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่เนาะไปธุระ ไปทำธุระก็มีคนนึงอันนั้นก็เป็นกรรมกร จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะพรุ่งนี้ ค่ะ เสร็จไปหนึ่งส่วน ห้องฟอร์จูนค่ะเหลืออีกสองส่วน เป็นโรงรถค่ะคุณผู้ชม นะคะมันจะเข้าได้สองช่องอันนี้ช่องนึงอันนี้ช่องนึงแต่เสาสองต้นเราก็เอาออก เราก็เลยต้องถักเหล็กแบบนี้ เพื่อกันทรุดค่ะกันทรุด ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ